เนาะ ก็จะโมทาตอนก็เทียงกับเปียเอาบ่ตี
ใช่ล่ะ
ทีนี้นะ
แม่นบ่เอาเถียงไหมเบิ้งครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเลย หลัง เยอะไป ตัวมาโอ้ จอยกับปั่น มันนาฬิกา บ้า ฮะ สมอตีเวียดได้เด้อ ตับเวียดจักบาทเด้อ ชื่อจากแค่พามานี่ โอ้เวียดนี่
ลาย
เฮ้ยเฮ้ยอันไหนท้ากล่องเนี่ยไม่ได้เขาเนี่ย อย่าเปียด
โอเคเยี่ยม
เวียดเวียดเวียด เวียดเพื่อนเวียดเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกันเชียวเชียวมา
เสี่ยวมา
เออเชียวมาเชียวมา
มาจูงหลายเสียใหญ่ผู้เดียว
มันดึงไม่เลยนั่น มันบอกว่าไปเขาคอก
เท่าไหร่ครับตัวนี้อ้วน
13,500
แม่สาวหน่อยพี่กัน 13,500 ราคาต่อรองเพิ่นได้เด้อพี่น้อง เจเหมียวมาแต่ตะการเนาะ
เหมียวตะการคน
เจเหมียวตะการคนโก้สุริโยบ้านพา มีแต่โก้ไปนาตั้งแต่ขายโคโตอยู่นี่คือขายไปแล้วบ่
ขายหลายโตอยู่
โอ้ขายหลายตัวแล้วเราวะเราเลยเสียหายหัว
เดี๋ยวมา3-4 ตัวครับ
3-4 ตัวเหลือจักตัวครับเหลือตัวเดียวบ่
ครับเหลือตัวหนึ่งครับ
ครับ มาเนี่ยไอ้ตัวครับมื้อนี้
บ่ปันใดอ่ะ
บ่ปันไดบ่
มาสี่ครับ
มา4 ตัว
ขายสอง
ขายไปสอง
ครับให้มาพ่อหัว
หุ่นดีๆเนาะบายใส่ได้เบิด สูงประมาณหลายปานไหนได้หน่อย ฮะ
ประมาณ120กว่า
เปิดข้าร้องเบิ้งครับหลายปานไหน
ได้16ครับ
อยากได้16ห้อยรูปรอ ประจำตลาดนัดงัว วารินครับ
ครับผม
เอาเบอร์2 ตัวครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันมื้อนี้อยู่ทางตลาดนัด งัวควายนะครับ ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอวารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้มาอัปเดตราคางัวราคาควายนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านได้รับชมนะครับ มื้อนี้รถหลายเป็นพิเศษ หลายแฮงนะครับมื้อนี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมื้อนี้ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย รถคือหลายแฮงแท้ พี่น้องเพิ่นมา หาเลาะซื้องัวซื้อควายนะครับ ซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยง ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวดอ กำลังมีหม่องล่าม พื้นที่ กำลังมีหม่องล่ามเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวดอเกี่ยวหยังออกแล้วนะครับ ก็มีพื้นที่ล่ามที่หยัง พี่น้องเฮาเพิ่นก็มาหาซื้องัวซื้อควายนะครับ ไปเลี้ยง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันนะครับ บรรยากาศสิเป็นจั่งใดครับมื้อนี้ ราคา ของมื้อนี้เป็นจั่งใดครับ ราคาถูกหรือแพงนะครับ พู้นนะ รถจอดใส่หลายเลยพี่น้องเอ้ย แน่นเอียดเลยครับ ช่วงนี้เป็นระหว่างถนน เพิ่นกำลังสร้างใหม่นะครับพี่น้อง เส้น หน้าตลาดนัดโคกระบือนี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดถนนใหม่นะครับ รถกะ แน่นหนาแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ บรรยากาศคึกคักแฮง ไปครับพี่น้อง เข้าไปเบิ่งงัวงามครับบัดนี้ เข้าไปเบิ่ง ไปเลาะชมบรรยากาศ เบิ่งงัวควายนะครับ ราคาสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ ของซื้อของขายอยู่ตลาดบ่มีแต่งัวแต่ควายเด้อครับพี่น้องเด้อ แนวอยู่แนวกินก็มีนะครับ
เอาปลามาจ้า
ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างในก่อนเด้อครับ
ปลาบ้าน
กลับมาเดี๋ยวจะมาอุดหนุนครับ ทางเข้าก็จื้นคัก ฝนตกดีนะครับพี่น้อง ปีนี้ ตกแบบบ่บรรยะบรรยังเลย ดีนะครับมื้อนี้ที่ได้เตรียมรองเท้าบูทมานำ
เอา 8 5 ไป 75 ซื้อไป เต็มไป เต็ม 75 ไปเอาเงิน เอาต่อย 20,000 ก็บ่ขาย บัดนี้มาขายจังได๋บัดนี้ โอ้ย บ่ใหญ่เนาะ ได้ละ พ่อใหญ่ศรี พ่อใหญ่ศรี
โอ้ย เราบ่เอาเด้ ฝุ่นจูงไปขวาพุ่น พ่อใหญ่ศรี 20,000 เดี๋ยวมันเอเชียกำลังจูงไปพุ่น เอาแต่บิน
ได้ละ พ่อใหญ่ศรีเรียนมาหายครับ
นัดนี้งัวหลายครับ หลายเป็นพิเศษเลย บรรยากาศก็เต็มไปด้วยขี้ตมนะครับ แต่นั่นก็บ่ใช่ปัญหาของพี่น้อง ที่เขามาซื้องัว ตมมาได้กับพากันย่างกันลุยเนาะครับ พี่น้องเนาะ บักเถิกใหญ่นี่คือสีงามแท้ครับ สีแดงจึ่งขึ่งเลย สีได้หนังได้ หนังย่น โครงสร้างลำตัวยาวนะครับ แม่นี่ของเจ้าบ่ตาพ่อ แม่นี่ของพ่ออยู่บ่
ครับนี่คู่นี่ครับ
กับคู่ใดครับคู่คุณบ่
นี่คู่นี่
ทั้งพุ่น
คู่นี่ตัวแดงครับตัวนี้
โอ้แม่ตัวแดงน่ะเนาะ
ตัวแดงครับตัวนี้
ครับแม่นี่หลายปานใดครับ
แม่นั่นมันตีด้วยกันตัวนี้20,500ตัวนั้นก็ 20,500เออ
ตีสัก 20,500บ่แม่นี่
ตัวนั้น
สูงหลายปานใดพ่อ
สูงหน่อย30กว่า
130กว่า
35
ครับราคาต่อรองเลยเนาะ
ต่อได้ต่อได้ต่อ
ครับงัวมาจากทางไหนพ่อ
ว่าเสียงใหม่ครับ
อำเภอศรีเมืองใหม่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ
นี่แหละ
ใส่พ่อตัวนี้บ่ แม่นี่บ่ครับแม่หนึ่ง
แม่หนึ่งครับ
สีแดงงามแห้งเนาะตัวนี้
สีแดงแนวไว้บนแต้ม
สีแดงมุ้ยมองแต้มเลย แม่นี่เท่าไหร่พ่อแม่เนี่ย อีแดงนี่หลายมันไหนครับเนี่ย
สีแดง20,500
20,500ราคาเดียวกันบ่
45,000ครับ คู่นี่
45,000
แม่
คู่นี่เนาะ มีเบอร์โทรอยู่บ่พอฝากให้พี่น้องนะครับพ่อ
เบอร์โทรบอกกันนะจอย
089
089
142
142
9914
9914 ป๋าหยังเนาะครับ
ครับห้วยฝ้ายห้วยฝ้ายฮะ
ป๋าหยังครับซื้อ
จอยห้วยฝ้ายจอย
จอยหอยฝ่ายเนาะป๋าจอยหอยฝ่ายนะครับ ทักมาหาเพิ่นได้ต่อรองได้นะครับราคานี่ครับ
เสีย
พ่อย่ามันแพงเอ้ยงัวแดงแนวนี่
โคมนี่
สองตัวนี่เสียมาพี่
45,000นะครับ
เสีย นี่ นั่นสองตัว สองตัว มา
เท่าไหร่ครับแม่สาว ฮะ
25,000
25,000โอ้สูงยาวเข้าดีนะครับหัวแม่สาวบ่ครับ
สาว
ว่าแม่สาว
สาวพร้อมสม
แม่สาวพร้อมสม
ไปกี่หัวรักแสนตัวนี้
แม่นอยู่ครับแต่ก้อนๆน่ะ
แม่นเดี๋ยวสิขาย20,000ปลาย หัวหามาหุ่นตัว
ครับความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูงก็คือ140บวก
ประมาณ140ถ้วนเนาะ
40 45พุ่นนะ
ครับออกเป็นงัวหูเนี่ยจักหน่อยครับเนี่ย
บ่ ต่ำมาได้ดอกหัว
โอ้หัวหนูงามแห้ง
หัวราคาแสนตะกี้เนาะ
ครับ รับประกันขาแข็งอยู่บ่พ่อ
รับประกันทกถอน19 ปีครึ่งหมด
ครับ ราคาต่อรองได้นะครับ เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องนะครับป๋า
นะ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับเพื่อเพิ่น
มันสิมาเบิ่งไว้อยู่ว่ามันสิเสียมื้อนี้บอกคุณว่า
สนใจ ครับ
094
094
582
582
7221
7221ป๋าอย่างเนาะครับ
ฟ้าพ้นพี่บุญบังสหาร
ป๋าพ่น มาแต่อำเภอพิบูลเนาะ ราคาต่อรองเพิ่นได้นะครับเด้อ หัวงามๆนะครับเนี่ย บักเถิกใหญ่ดมอยู่พุ่น ของไผนะครับเนี่ยกำลังกินนุ่มอยู่นี่ เขาเจ้าบ่ครับป๋า อ๋อ ของเพิ่นบ่
แล้วเขาซื้อไปเลี้ยง
บ่ซื้อขายกันแล้วบ่
แม่นจ้ะ
โอ้เพิ่นเอากันนะเนาะ หลายปานใดเนาะเนี่ยหัวราคาเพิ่นนี่บ่ครับ โอ้ลูกมันสีแดงงามลูกแม่
รักให้เยอะจังรักเนี่ยมัน
ยังบ่อยรักมาจะ
2,000เป็นอะไร
บักเถิกหน่อยนะคืองามๆแต่แดงๆ
ตัวสวงเสดออยู่นั่นนะคุณ
หลายปานใดครับพ่อ
ขายแล้วครับ
ขายแล้วบ่
แม่น
โอ้เอาบอกราคาสู่ฟังหน่อยครับราคาหลายปานใดครับ
8,800 ครับ
8,800
หัวตัวละเป็นหมื่น โอ้มาถึงลงแห้งเลยผู้ไหน
สีแดงงามครับเนาะ
หาแก่ว่าจะดูแดน แล้วไม่ยั้งหรอวะ
แม่สาวงามๆนี่หลายปานไหนเนาะครับ 15,000แม่สาว บ่ทันพอสมนี่เนาะซ้ำนี่เนาะ
ผมว่ามันสิขึ้น
ขึ้นแล้วแม่นบ่ เป็นงัวหูนี่จักหน่อย หูงามแม่ 15,000ขาแข็งดีสูงยาวเข้าดีนะครับ
ขามันเจ็บขามัน ครับ
ราคา 15,000 ต่อรองเพิ่นได้ ครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับนายห้อยครับ
084
084
015
015
0064
0064ครับ ซื้อหยังเนาะครับ
ชื่อพงครับพง
ซื้อพงมาจากทางไหนเนาะครับ
โนนคูนครับโนนคูน
โนนคูน โนนคูนสีเกตบ่ครับ
แม่นโนนคูน ติดสำโรงครับติดสำโรง
โอ้มาแต่พุ่น ครับติดสำโรง ราคาต่อรองเพิ่นได้เด้อครับ
ครับต่อรองได้ครับผม
เอามันหมานนะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ส่วนบักเถิกใหญ่เด้อครับของไผครับ
นี่เจ้าของ
โอ้นี่บ่
ครับ
บักเถิกใหญ่
ครับผม
ซื้อไปก็สมเลย
งามครับเจดี
ขอบผู้สาว
งัว4 ปีครับ
งวด4 ปีบ่เนี่ย ราคาหลายปานใดครับ
ราคา41,000ครับ
41,000 41,000เนาะ
แม่ 41,000ครับราคาห้องครับผม
41,000ราคาเพิ่นอยากได้41,000ซื้อไปก็สมได้เลยครับ
ผมว่า3 ปี
ถ้าเป็นงัวเนื้อก็ได้ ขาแข็งดีนะครับงัว อายุ4 ปี สูงประมาณเท่าไหร่ครับนายห้อยเนี่ย
อะไรครับ
ความสูงเพิ่นประมาณหลายปานใดครับ ร้อยเท่าไหร่เนาะ
ร้อยประมาณ เกือบ150อยู่ครับ
เกือบ150เนาะ
แม่นครับ140กว่า
ครับงัวมันยืนอยู่ตมนะมันเลยคือบ่สูง
แม่นครับยืนอยู่ต้น
ครับหุ่นดีเฮือนะครับเจ้าของเพิ่น <laughs> หุ่นสูงเนาะเอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับฝากเบอร์โทรเนี่ย
082ครับ
082
229
229
7531
7531 เอาเขา
ครับผม
นายห้อยยังเนาะครับ
คือแม็กครับผมนนคูน
ซื้อแม็กเนาะ
ครับ
นายห้อยแม็กมาแต่โน่นคูนโอ้มาแต่นำกันเนาะมาแต่ศรีสะเกษ
ครับสีเกต
ครับ มื้อนี้นายห้อยมาแต่
สีเกตนน
โน่นคูนมาแต่ศรีสะเกษหลายนะครับ เอามันหมานนะครับเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ จักตัวครับ
มาสี่ครับ
มาสี่ตัว
ขายสองครับ
ขายไปสอง
ยังสอง
ยังอยู่สอง
คาดว่าสิคือสิได้ขายสองนี่แหละครับ
ครับ เริ่มตั้งแต่ เมื่อคืนนี้เลยบ่ครับตลาด
ครับมาแต่ว่านครับบ่ายสอง
โอ
เขาเริ่มขายตั้งแต่
้ เริ่มขายในกลางคืนเลย
เที่ยงแหละครับแต่เที่ยง
แต่เที่ยงว่านนี่บ่
ว่าน ครับนอนดูพี่ละ
ครับ
จังน้อยก็กลับแล้วเที่ยงประมาณ4 โมงก็กลับแล้ว
ครับ มารถเจ้าของเองเนาะ
ครับมาครับมากับหลานครับมากับหลาน
ครับ
นนคูนนะครับเด้อฝากแก งัวสวยงัวสวย
หัวงามมันแต่ โน่นคูน
งัวเนื้อก็มีครับ สวยก็มี
เหลืออยู่สองตัว เพิ่นบ่ได้ขาย เอาพี่น้องสนใจ กระทักมาหาเพิ่นได้เด้อเบอร์โทรเพิ่นจะฝากให้นะครับ
หูแน่น้อยนึงเนาะ
ครับหูงาม ไปมันหมานนะครับเด้อ
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับผมครับ แม่สาวหน่อย 14,000 อายุเท่าไหร่ปะ
ฮะ
อายุ
นี่บ่
ครับ
7 เดือน
อายุเขาก็ได้7 เดือน
เข้าใหม่
ราคาต่อรองได้
ครับ ต่อรองได้
มาจากไหนปะ
สีเมืองใหม่ครับ
สีเมืองใหม่ แม่นบ่ทั้งสองบ่
ตัวนี้ก็5,500
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
5,500ครับ
5,500 5,500ซื่อๆนี่บ่
ครับซื้อบ่มีหมื่น
บ่มีหมื่นเนาะ
5,500ลดได้
ปักเทิกหน่อย
ลดหลายด้วยล่ะ มันสิง้ออีหยัง
สูงประมาณ1.10 เมตร
เขาเลี้ยงไว้จังน้อยก็ได้เป็นหมื่น
เอาฝากเบอร์โทรเนี่ยป๋าฝากเบอร์โทรเนี่ย
092
092
382
382
6686
6686ป๋าหยังครับ
ป๋าเขาไม่
ป๋าข้าวใหม่
ครับผม
มาแต่อำเภอตะการเนาะ
เจ๊เขาไม่
แม่สาวหน่อยงามๆเป็นตะเลี่ยงครับกล้วย
นี่ขายผู้ใหญ่เจ้านี่เฮียนี่
ตัวนี้เอากันหรอบ่ป๋าตัวนั้น ตัวนั้น หลายปานใดครับตัวนั้น
12,500
12,500แม่สาวหน่อยคือกัน ตัวนี้14,000ตัวนี้12,500ความสูงกับอะไรเดียกัน ประมาณ110เบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งคักๆตัวไหนงาม อีกตัวหนึ่งนี่12,500นะครับทั้งพี่14,000มาแต่ตาการน้ำกันบอกครับป๋า
แม่น
เอาฝากเบอร์โทรนะครับป๋าหรือเบอร์โทรเดียวกันบ่
บ่มีของเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อเขาใส่เบอร์เดียวกันเนาะ
อันเดียวกัน แม่น
ครับสนใจก็ทัก มาหาเพิ่นได้นะครับ กล้วยหน่อย แม่สาวทั้งสองเลย
ไปเก็บเห็ดไปก็เที่ยวไปจอบ
กล้วยงาม
เขาใหญ่นึงเนี่ยซื้อกล้วยไปอันโยเสียนไปเป็นตก วันสามเที่ย ใหญ่ก็ปีครับ กล้วยฮะก็ได้ปีก็3 เดือน ทอด6 8ที่น่ะ เมียน เอาเบิ้งพอเบิ้ง บ่ให้จ้างรถดอกไปจะมาส่ง โอ้ยบ่เพิ่นก็ให้อยู่ข่อยสิมาส่งอยู่พร้อมแล้วเอา65นี่ บ่พ่อสิมาเอาอยู่บ้านบ่จ่ายก็ได้ข่อยไปเก็บเห็ดเจ้าจังมาให้ข่อยเท่าละร้อยก็ได้ <laughs> ไปก็อยู่ว่าอันนี้นี่อยู่บ้านผ้านนกลางนี่ เขาข่อยไปเก็บเห็ดคู่มือได้ยังนี่น่ะ
หลายไปไหนพ่อ
28,500
28,500
กล้วย15 เดือนลูกเพชรแท้ ถึงบ่ได้ยังไงพอจักร้อย200เนี่ยไปพอได้เติมน้ำมันเอา62 ร้อยไป เทียดใบให้นี่ใบมันถือมาซะก่อนเจ้า
อ๋อนี่บ่พ่อเพิ่น
นี่ดิพ่อเพิ่นนี่เพชรแท้นี่
ลูกเพชรแท้
บ่พ่อก็บ่เอาอยู่บ้านก็ได้
มายืมข่อยก่อนก็ได้
เออมันมีมันเอาอยู่ดอก
มายืมข่อยมายืมข่อยคันบ่พอก็สิให้ยืม
ด้านน่ะมันมี เออมันมีมันเอาอยู่ดอกเดี๋ยวข่อยเดี๋ยวเอาไปส่งเนี่ย
ถ้าจะไปตั้งที่ไปหาบ้านเอาเงินเงินก็ได้บ่เป็นหยัง
เออบ่เป็นหยังจับเขาไปซื้อก็ได้ดอก
เอาซื้อก็ได้ ไม่อยากหอดเฮือนก็จังไปเอาเงินเฮือนเล่า
พี่นาพี่ได้จะได้ขายแสนมาได้ข่อยตัวนี้ข่อยเนี่ยจะไม่ซื้อขึ้น ข่อยเนี่ยจะไม่ซื้อขึ้น เออก็เพื่อเอาอยู่บ้านพี่ล่ะ โอ้ใส่เอาย่ามไหนก็ได้แล้วแม่เลย
26 25ก็บ่ให้แต่บ่
โอ้ยเพิ่นให้อยู่เสีย6,000
25 500ก็
มาจูงหลายเสียใหญ่ผู้เดียว
หลายตัว มันดึงไม่เลยนั่น มันพยายามควายไปเขาคอก
เท่าไหร่ครับตัวนี้อ้วนๆ
13,500
แม่สาวหน่อยคือกัน 13,500 เบอร์โทรนะเอ้ยเบอร์โทรนะเบอร์โทรจักบาทนะครับ
082
082
718
718
0652
0652ใหญ่ยังครับใหญ่ยัง
เหนียวค่ะตะการ
เจ๊เหมียวมาแต่ตะการเนาะ เจ๊เหมียวตะการคนโก้สุริโยบ้านท่า มีแต่โก้ไปหนาตั้งแต่ขายโคโตอยู่นี่คือขายไปแล้วบ่
ขายหลายตัวอยู่
โอ้ขายหลายตัวแล้วเราวะเราเลยเสียหายหัว ว่าเราบ่ได้ขายข้วยว่าซั่น เอามันมาเด้อใหญ่เด้อ ครับ ไอ้หัวฟูฟาร์ม
แม่นครับไอ้
สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับมื้อนี้ได้มาจากตัวไอ้
ได้มา3-4 ตัวครับ
3-4 ตัวเหลือจักตัวครับเหลือตัวเดียวบ่
ครับเหลือตัวหนึ่งครับ
ครับ มาแน่ไอ้ตัวครับมื้อนี้
บ่ปันใดไอ้
บ่ปันใดบ่
ขายไป
ครับ ไอ้แม็กเพิ่นไปจังไดมือซุมื้อนี่
โอ้โหเห็น
เอาบ่เห็นกับเราบ่
บ่ไอ้เราบ่ได้แวะลงมาหา
อ๋อ
เราอยากอยู่ลาวเราไปลาว
ครับเราไปแต่ลาวเนาะ
เราไปตลาดบ่
ครับผมก็ติดตามเบิ่งเราอยู่เรื่อยอยู่
ไปแจกขนมเล็กน้อย
ครับ ขายเมื่อไหร่ไอ้ตัวนี้
ขายไป 5,000 ครับ
ขายแล้วบ่ครับตัวนี้ขายเดียวเนาะ 25,000 หัวโค้งใหญ่ เงาสูงประมาณหลายปานใดไอ้
150นี่ละ
150แม่ค้าเพิ่นกำลังนั่งขายจิโปมครับ จิโปมหลายหลายนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ ถุงละ150 บาทนะครับ ถุงหนึ่งก็มีอยู่100ตัว ครับเพิ่นกำลังจับแพ็คใส่ถุง เอามื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้การติดตามรับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมลุงสอนคนนอนนา ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศตลาดนัด โคกระบือ ของอำเภอวารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ พ้อกันนัดหน้าเด้อครับพี่น้องสำหรับนัดนี้ สวัสดีครับ